ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC สหายสายช่างนะครับคลิปนี้อยู่กับ เวฟ125นะครับ คันนี้เราจะเปิดชุดข้างนะครับก็นำ มาแชร์เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ รุ่นใหม่นะครับที่ยังไม่เคยถอดนะครับ นะ เราจะเข้าถึงเนื้อหาเลยก็แล้วกันนะครับผมว่าเราจะถอดจุดไหนก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนช่างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับท่อนะครับ ท่อก็จะอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อนช่างนะ อยู่ข้างในนี้นะแบบนี้นะครับผม นะให้เราถอดตรงนี้นะครับเป็นเบอร์นะครับใช้ประแจเบอร์12นะครับ12นะครับ น็อตเขาก็จะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ถอดชุดนี้ออกนะครับก็แยกไว้นะครับ ถอดชุดนี้ปุ๊บนะครับจะมีข้างล่างเห็นไหมครับนี่ครับรูนี้นะ อันนี้ นี่น็อตเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าทำทีละหลายๆคันนะครับแนะนำให้หมุนกลับที่เดิมนะครับ ตัวนี้ก็หมุนกลับที่เดิมไว้แบบนี้นะครับ นี่เลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับน็อตตรงนี้นะอีกจุดหนึ่งนะอยู่ตรงนี้นะครับ คลายออกเสร็จนะครับ นะ คลายออกเสร็จเราก็มาคลายตัวนี้นี่นะ น็อตตัวนี้จะมีอยู่4ตัวด้วยกันนะครับนี่4ตัวนะเบอร์12เช่นกันนะครับ อยู่ข้างล่างนะ เราสามารถคลายตรงนี้ออกแล้วก็วางลงได้เลยนะครับ ขาตั้งสังเกตดูนะครับเพื่อช่างผมจะ ตั้งขาเดี่ยวและก็ขาคู่นะขาคู่เสร็จก็พิงไปทางนู้นนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำท่อออกมาได้เลยนะ นำออกมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อช่างนะ นำท่อออกมาเสร็จนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นเบอร์12เช่นกันนะครับ คลายออกนะ คลายออกแล้วก็ ดันออกมาฝั่งนี้นะครับระวังนะครับชุด โอลิงตรงนี้นะครับขาดด้วยนะครับนะ จากนั้นทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดนะ ชุด แกนสตาร์ทตรงนี้นะทำความสะอาดรอบเลยนะครับ ให้สะอาด นะ แล้วก็อันดับต่อไปแล้วก็คลายน็อตออกนะครับให้หลวมแบบนี้นะ นี่นะครับขั้นตอนนะครับ พอเราคลายหลวมเสร็จนะครับใช้ค้อนยางเคาะนะครับ กระแทกแบบนี้นะ นี่เลยนะ กระแทกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยดันออกนะ ตรงนี้จะมีเงี่ยงอยู่นะครับ เราสามารถเคาะตรงนี้ก็ได้ นี่นะ ประมาณนี้นะครับเคาะไปเรื่อยๆนะครับ หรือใครจะงัดก็ได้ งัดเราก็งัดแต่พอดีนะครับน้ำหนักมือนะ งัดแรงไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าวิธีถอดเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะเรามาถึงตรงที่คลายน็อตออกหมดแล้วนะครับก็เหลือยกชุดนี้ออกนะครับก็เอาเป็นว่า เรากินเวลามาเยอะแล้วนะครับเพื่อช่างนะเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP ที่2นะครับก็แล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ